สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะ
Ja, fordi altså, de er sådan set svigerforældre til hele
มาดามพาพี่พาน้องมา
europæiske kongefamilie.
สุสาน
Både Holland og Belgien og Spanien og England og Grækenland.
ที่ฝังศพของพระราชินีทุกๆพระองค์ของประเทศเดนมาร์กนะคะ มาก็สิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่งว่าที่ฝังศพของพระราชินีปัจจุบันมาไกเดอร์นะ ของมาไกเดอร์เพิ่นเตรียมพร้อมของเพิ่นไว้แล้วพระราชินีของมาไกเดอร์นี่บ่ทันได้สิ้นพระชนม์เด้อพี่น้องเพิ่นยังมีชีวิตอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็เตรียมการไว้ว่าเพิ่นสิฝังแบบใดฝังจั่งใดจั่งซี้นะเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันจ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะพี่น้องค่ะ อนาคตข้างหน้าพระราชินีมาไกเดอร์ที่ฝังศพก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ นี่จ้ะเพิ่นเตรียมของเพิ่นไว้แล้ว อันนี้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เป็นสีทองนะสีทองจะเป็นร่างจำลองของพระราชินีมาไกเดอร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้มาไกเดอร์เพิ่นก็บ่ทันได้สิ้นพระชนม์เด้พี่น้องก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปจำลองไว้จ้ะพี่น้องข้างในเนาะข้างในเมื่อกี้มาดามถ่ายข้างนอกให้เบิ่งอันนี้เป็นข้างในนะคะเดี๋ยวพามาชมกันจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับที่ตรงนี้ก็เป็นอันนี้คือพ่อของพระราชินีมาไกเดอร์นะคะ อันนี้เป็นสุสานของพ่อแล้วก็อันนี้ก็เป็นของแม่นะคะเพื่อนๆ อันนี้พ่อกับแม่ของมาไกเดอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพ่อของพ่อมาไกเดอร์คือของคุณตาของมาไกเดอร์นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสุสานของคุณตานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคุณตาของคุณตาค่ะพี่น้องค่ะ คุณตาของคุณตานะคะ ตรงนี้ก็นี่ค่ะ คือที่ฝังศพ สุสานที่ฝังศพของพระราชินีและก็กษัตริย์นะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศในโบสถ์มาให้ชมกันค่ะ อันนี้ข้างในโบสถ์ที่คนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเป็นที่ฝังศพของพระราชินีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่จ้ะที่มาดามเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเป็นที่ฝังศพเพิ่นทั้งนั้นเลยค่ะที่พวกเราเหยียบไปเหยียบมานี่นะคะเนี่ยที่เราเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยก็เป็นที่ฝังศพของพระราชินีแล้วก็พระราชานะคะ อันนี้ก็อีกพระราชาคนสำคัญของประเทศเดนมาร์กนะคะเพื่อนๆถ้าเปรียบเทียบพระราชาบ้านเราก็คงจะเป็น รัชกาลที่ 5 นะคะ คือร.5นะคะ อันนี้ ของประเทศเดนมาร์กนี่ก็เหมือนกันค่ะพี่น้องคะ อัน เพิ่นสิใส่ แบบเป็นเหล็กไว้เลยนะคะ เป็นโลงเหล็กไว้นั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พามาดูสุสาน ของ ที่ สุสานที่ฝังศพของ พระราชินีกับ พระราชาของประเทศเดนมาร์กนะคะ นี่ค่ะ พาพี่พาน้องมาชมกันจ้ะ ก็ รวมพระราชินีพระราชารวมทั้งหมดก็ประมาณ 48 48 พระองค์นะคะ เดี๋ยวข้อมูลบ่ชัดจังข้อมูลไม่ บ่แน่นจังไดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเดี๋ยว สิหาข้อมูล มา ชัดๆแน่นๆมาให้พี่น้อง ได้ชมกัน จ้ะ อันนี้ก็เป็นพื้น เป็นนี่ก็เป็น ที่ฝังศพหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ที่เฮาย่างไป เดินผ่านไปผ่านมานี่เล่นบอลในพื้นนี่ ที่ว่าเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม เป็นที่ฝังศพทั้งนั้นเลยจ้ะเด้อพี่น้องจ้ะ รวมทั้งหมดก็ 48 ศพนะคะ เฉพาะ พระราชินีกับนายหลวงเท่านั้นนะคะ พระราชา จ้ะ
Så De Joden geloofden gelooft dat de Jezus niet de Messias was. Ze geloofden dat hij
เข้ามาโซนนี้เป็นอับๆพี่น้อง รู้สึกว่าจะปวดหัว
Det må jo være der, det kongelige navn, og det kommer fra, Rex.
Jamen det hedder det alle sammen
Ja.
navn.
Ja. Jeg synes bare ikke, man har set det før. Altså før det der.
Nej, det kan du måske godt have ret i.
โชคดีเด้อพี่น้องที่เพิ่นเปิดให้เบิ่งปกติเพิ่นสิบ่เปิดให้เบิ่งง่ายๆเด้อพี่น้อง ช่วงใดมาดามอันบรรยายได้ก็สิบรรยายช่วงใดบ่ได้ช่วงใดที่ว่าเพิ่นเงียบๆเพิ่นนั่นนั่งสมาธิกันก็มาดามก็สิบรรยายให้พี่ให้น้องเราฟังบ่ได้เนาะจ้ะเนาะก็บรรยายเข้าไปเพียงจุดๆนะคะก็เป็นอันรู้ว่าที่ฝังศพของพระราชาของพระราชินีที่ประเทศเดนมาร์กนะเนาะประเทศเดนมาร์กจ้ะพี่น้องจ้ะก็ได้ดูพอคร่าวๆแค่นี้ก็ดีแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะเพราะว่าโชคดีได้เพิ่นเปิดให้เบิ่งเพิ่นเปิดให้เข้ามาชมจ้ะมาดามก็ถือโอกาสถ่ายวิดีโอเก็บเกี่ยวภาพบรรยากาศข้างในแม่พี่น้องได้เบิ่งกันจ้ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ว่าเด็กที่เกิดใหม่พาลูกมาตั้งชื่อจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ อันนี้เพิ่นก็สิเนี่ยสิใส่น้ำ ใส่น้ำเพิ่นก็ถือว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เอาพรมหัวเด็กน้อยแล้วก็ตั้งชื่อให้ นี่เลยจ้ะ เพิ่นก็ตั้งไว้จั่งซี้เนาะก็สิมีทุกโบสถ์จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็จะมีทุกโบสถ์นะคะ นี่สถานที่ตรงนี้ก็ยามพระราชินีเพิ่นเสด็จมาเพิ่นก็สิไปยืนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเนาะเพิ่นจะไปยืนอยู่จุดนี้ก็ทักทายประสบนิกรของ ท่านนะคะ นี่ค่ะเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจ้ะ ค่ะมาดามฝาก คลิปฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามในคลิปหน้าต่อไปจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Cambodia.